สวัสดีครับ นี่อยู่โกดังเก็บถ่านตาตุนเด้อนี่เด้อ เย็บกระสอบปาก ปากกระสอบถ่าน เย็บถ่าน เย็บกระสอบถ่าน เย็บบ่เป็นก็บ่ได้เด้อครับ แม่นบ่ตา ต้องใช้ประสบการณ์หลายปีเด้อ เย็บกระสอบถ่าน จั่งสิออกมาสวยแบบนี้ หลายขั้นตอน หลายขั้นตอน
อันนี้ก็มันเย็บมันเบิดแต่เช้าแล้ว
หมดเสร็จได้จักสอบนี่ตานับแล้ว
28
28 สอบเต้านี่ นี่คือการเย็บปากกระสอบ เสร็จไปแล้ว นะครับ เย็บกระสอบถ่าน